ใครป่วยเป็นโรคนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเศร้า เศร้าขนาดต้องเอามาทำเป็นหนัง มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ มาวันนี้เราจะพูดเรื่องคนดังกับโรคนะครับนะ คนดังกับโรคในวันนี้ก็คือคุณแป๋ว นภาดานะครับ เอ่อเธอป่วยเป็นโรคสมองน้อยฝ่อเออ โรคสมองน้อยฝ่อเป็นอย่างไรเออเป็นอย่างไร อาการมันเป็นอย่างไรทำไมหมอถึงได้บอกว่าเฮ้ยใครป่วยเป็นโรคนี้นี่แบบ เป็นโรคที่ค่อนข้างเศร้า ถึงขนาดเขาเอามาทำเป็นหนัง เริ่มเรื่องก็คือว่าคุณวินวีรชัยเนี่ยก็คือแกเป็นเพื่อนเนาะ แล้วแกก็บอกว่าโทรศัพท์ไปหาคุณนภาดาสุขกิจปรากฏว่า ระหว่างที่คุยโทรศัพท์เนี่ย แกบอกว่าอุ้ยทำไมพูดจากระแดะจังเลยเสียงเหมือนคนเมาอ้อแออะไรเงี้ย ปรากฏว่า คุณนภาดาแกบอกว่า แกป่วย โดยที่ว่าที่เสียงที่เป็นแบบเนี้ยหรือพูดจาอ้อแออ้อแอแบบเนี้ยเป็นเพราะว่า ตัวเองป่วยด้วยโรคสมองน้อยฝ่อ พูดจาเหมือนคนเมา คุณวิทย์แกก็ตกใจเลยบอกเฮ้ย ป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็มีการถามไถ่กันแล้วแกก็เอามาโพสต์เพื่อที่จะพยายาม หาคนไปช่วย คุณนภาดาสุขกฤตว่าเออ อาการเป็นอย่างเงี้ยแล้วณปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบ คืองานที่เคยร้องเพลงได้เนี่ยก็ร้องไม่ได้แล้ว แล้วก็ ขอข้าวขอปลาน้อง กินประทังชีวิตทำเว็บไซต์ขายของแล้วก็อาศัยหลักธรรมะในการดำรงชีวิตแล้วก็อยู่ตัวคนเดียว คือฟังแล้วคือจริงๆต้องบอกว่าเอ้ยคนเป็นแบบเนี้ยเยอะแยะหมอ คือคนที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรือแบบคนที่เออเขาเรียกว่าไงล่ะ ลำบากกว่านี้ก็อาจจะมีอันนี้เข้าใจ แต่โรคที่เขาเป็นนะโรคสมองน้อยฝ่อเนี่ยต้องบอกเลยว่า พบประมาณหนึ่งในสองหมื่น ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนป่วยเป็นโรคเนี้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นคนจริงๆในประเทศไทยก็มีคนป่วยโรคเนี้ย หลายคนนะ และหลายคนบางคนก็เป็นคนมีชื่อเสียงบางคนเป็นทหารปกติออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงแล้วเขาก็มาทำเพจ ในการ ให้แรงบันดาลใจกับคนที่ ป่วยเป็นโรคเดียวกับเขาหรือคนที่ เห็นเขาแล้วรู้สึกว่าขนาดเขายังป่วยขนาดเนี้ย เขายังมีแรงฮึดสู้ แล้วก็อย่าง คุณแม่ของคุณอ่อนอนงปัญญาวงศ์เนี้ย ก็ป่วยด้วยโรคนี้เหมือนกันนะป่วยด้วยโรคนี้เหมือนกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าสมองน้อยมันอยู่ตรงไหน สมองแบ่งเป็นสองส่วน สมองใหญ่กับสมองน้อย สมองใหญ่ก็คือด้านหน้าเนี่ยแหละ กับสมองน้อยอยู่ที่ท้ายทอย หน้าที่ของมันก็คือ หนึ่ง ควบคุมการทรงตัว การที่เราจะเดินได้ตรงเนี่ยเป็นเพราะสมองน้อยนะ สอง ควบคุมการเคลื่อนไหวของมือทั้งสองข้าง ควบคุมการกรอกตาไปมา เรียกง่ายๆ ถ้าสมมติว่า ตาท่านน่ะมองซ้ายมองขวาหรือตาท่านเหล่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านก็ไม่สามารถเดินได้ตรงได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสองสิ่งเนี้ยมัน ต่อเนื่องกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเคลื่อนไหวของร่างกาย คนที่เป็นโรคนี้เคลื่อนไหวของร่างกายดูแล้วผิดปกติแบบน่าสงสารนะ การพูดบางคนพูดไม่ชัดนะ บางคนพูดอ้อแออ้อแอเหมือนลิ้นพันกัน บางคนพูดเหมือนคนเมา นะ ทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นคิดง่ายๆ อย่างที่คุณวินวิรชัยแกพูดว่า เอ๊ะทำไมน้องพูดเหมือนคนเมาอ่ะ แอลกอฮอล์มีผลอย่างไรบ้าง จริงๆเนี่ย แอลกอฮอล์มีผลกับสมองเกือบทุกส่วน แต่หมอจะเน้นพูดเฉพาะส่วนที่เป็นของสมองน้อย แอลกอฮอล์มีผลอะไรบ้าง มีผลทำให้การควบคุมการทรงตัวหรือการเดิน ไม่สามารถทำได้อย่างปกติ เคยเห็นที่ตำรวจต่างประเทศที่เขาบอกให้รถหยุดแล้วให้ออกมาเดินใช่ไหม แล้วให้เดินเอาเท้าต่อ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 กัน เอาส้นเท้าต่อกัน ถ้าคนปกติทำได้ ถ้าคนเมาทำไม่ได้ <laughs> การตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวหรือการมองช้าลง ตำรวจเขาจะเอานิ้วขึ้นมาแล้วบอกให้เอานิ้วเนี่ยแตะที่นิ้วแล้วไปแตะที่นิ้ว เขาก็จะเคลื่อนที่นิ้วหนี ถ้าสมมติคนปกติก็สามารถ เคลื่อนที่เอานิ้วแตะจมูกแล้วไปเคลื่อนที่แตะนิ้วตำรวจได้ทันใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคนเมาก็ทำไม่ทัน เพราะมันตัดสินใจก็ช้า แถมตายังแบบกรอกกลิ้งไปมาอีกด้วย ที่สำคัญ ถ้าสมมติว่าคนที่กินเหล้ามากๆ ก็มีอาการมือสั่นใช่ไหม อย่างเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ที่เราบอกว่าสมองน้อยเนี่ยควบคุมการทำงานของมือ พวกนี้ก็สามารถทำให้เกิดมือสั่นด้วย และที่แน่ๆ เมื่อเราเมาการพูดของเราก็จะเป็นเสียงออแอออแอนะ อืม หมอย้อนไปสืบประวัติของคุณนภาดาดูว่า เอ๊ะ อาการแกเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ ย้อนไปดูในสมัยที่แกไปประกวดเพลงในรายการ The Winner ปี สองห้าห้าเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยแกชนะ รางวัลเป็น Champ of the Week นะ แต่ไม่ได้ชนะของทั้งหมดนะ เขาจะมีแข่งประมาณสัก แปด สัปดาห์มั้ง แล้วก็เอาสัปดาห์ที่เก้าเนี่ยเอาแชมป์แต่ละสัปดาห์เนี่ยมาแข่งกัน ตอนนั้นเนี่ยมีคนไปเขียนพันทิปบอกว่า เอ้ยเนี่ย ดูคุณพาหรือนภาดาร้องบอกโอ้โหตอนร้องเพลงเนี่ยอลังการมากร้องเพราะมากๆเลย แต่ทำไมเวลาสัมภาษณ์หรือเวลาพูดเนี่ย พูด เสียงติดฝรั่งโอ้ติดฝรั่ง เสียงอ้อแออ้อแอเหมือนคนเมา ถามไปว่าพี่แกเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า <laughs> คงไม่ใช่ลูกครึ่งนะ แต่ไม่แน่นะไม่แน่นะว่าตอนนั้นปีห้าเจ็ด อาจจะเริ่มมีอาการแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าการพูดแกผิดปกติเพราะแกยังร้องเพลงได้เพราะอยู่ใช่ไหมแล้วเวลาคนออกเสียงผิดปกติถ้าเป็นนักร้องส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นเพราะเส้นเสียงหรือกล่องเสียง เพราะนั้นตอนนั้นอาจจะไปเป็นทำการตรวจที่กล่องเสียงหรือเส้นเสียงโดยที่ไม่ได้ตรวจที่สมองหรือสมองน้อยนะอันนี้แค่เดานะอ่ะคราวนี้มาดูต่อ อันนี้คือประวัติที่แข่งนะแกชนะสัปดาห์ที่สองเป็น Champ of the Week แต่พอ final เนี่ยสัปดาห์ที่เก้าเนี่ยแกมาแพ้คุณโอลาลิกนะแต่แกก็เข้าไปชิงจนเกือบสุดท้ายนะ หมอไปดูบทสัมภาษณ์ใน Post Today ตอนนั้นเนี่ย Post Today ที่คุณนภาดาเนี่ย แกให้สัมภาษณ์เนี่ยแกสัมภาษณ์ปีสองห้าหกหนึ่ง ตอนนั้นแกอายุสี่สิบแปดปีดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้น่าจะอายุประมาณ ห้าสิบสี่ปีนะห้าสิบสี่ปีประมาณนี้อาจจะห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่ปี โดยแกให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่แกไปประกวดรายการ The Winner แล้วเนี่ยได้ได้ Champ of the Week แล้วเนี่ย แกก็ตั้งใจเรียนปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์นะ เรียนปริญญาเอกด้านพุทธศาสนาที่มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยเรียนมาแล้วสามปีปีนี้ต้องจบโดยทำวิทยานิพนธ์ชื่อว่าการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมในเยาวชนด้วยกิจกรรมธรรมนันทนาการกลุ่ม และโดยมีเป้าหมายในชีวิตหรือมีความฝันว่าอยากจะไปเป็นครูสอนธรรมะให้กับโรงเรียนของวัดท่าซุงเพราะเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ นี่คือความใฝ่ฝันนะคือ ปัจจุบันเนี่ยคุณนับอันนี้เป็นภาพภาพที่บวชเนี่ยเป็นภาพเก่าใช่ไหม หลายท่านฟังแล้วบอกอุ๊ยทำไม เรื่องร้ายๆเรื่องร้ายๆเนี่ย ทำไมไปเกิดกับคนดีๆ เออมันก็แปลกจังนะ คือ คุณนภาดาแกก็พูดว่าจริงๆเนี่ยแกเป็นนักร้องก็จริงนะแต่แกไม่ชอบเที่ยวกลางคืนเลย ร้องเพลงแกก็กลับ นะการร้องเนี่ยเพื่อดำรงชีพเท่านั้นเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูตัวเองเพราะปัจจุบันแกก็อยู่คนเดียวนะ ในในเรื่องแล้วก็ในส่วนของที่คุณวินวีรชัยเนี่ย แกเอามาโพสต์เนี่ยแกก็ โพสต์ครั้งที่สองเนี่ยก็คือเหมือนมีการจะจัดคอนเสิร์ตนะเหมือนคล้ายๆว่าช่วยเหลือหาทุนเพราะว่า คุณนภาดาแกก็ไม่ได้มี งานอะไรแล้วก็มีทิ้งเลขที่บัญชีไว้ ก็ปรากฏว่ามีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนาะไปเห็นเลขที่บัญชีแล้วก็รู้สึกสงสารก็เลยโอนเงินให้คุณนภาดาแต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังก่อนนะว่า เงินที่ได้เนี่ยจากการทำคลิปนะเงินที่ได้จากการทำคลิปเนี่ยอย่างเราเอาคลิปเรื่องของคุณนภาดามาเล่าเนี่ย ถ้ายิ่งมีคนดูเยอะมีคนดูคลิปเยอะก็จะได้รายได้ส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้เยอะมากหรอก มันได้น้อย แต่เราจะเอารายได้ส่วนเนี้ยมาช่วยเหลือคุณนภาดา โอเคไหม นะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยทำบุญให้ล่วงหน้าแล้วนะครับถ้าใครอยากจะไปทำบุญโดยตรงก็ ดูเลขที่บัญชีดีๆนะอย่าโอนผิดโอนถูกนะเข้าใจไหมมิจฉาชีพเยอะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูอาการนะไม่ใช่อาการของคุณนภาดาโดยตรงแต่เป็นอาการของคนป่วยโรคนี้ว่าอาการเป็นอย่างไรน่าสงสารแค่ไหนนะครับ
It always hurts after a long period of not exercising. So every time I exercise, my heart is good.
นะหลายท่านคงเห็นแล้วใช่ไหม การพูดนะพูดได้ยากมากๆพูดอ้อแออ้อแอการเดินเนี่ยก็ยิ่งเดินลำบากมากๆนะท่านเห็นคลิปแล้วท่านก็จะรู้สึกแบบ มันเศร้า และอาการเนี่ยมันไม่หายนะ ถ้าท่านไป search ข้อมูลเนี่ยใน Rama Channel เขาก็มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโรคสมองน้อยฝ่อศาสตราจารย์ทางด้าน neuro ท่านก็พูดบอกว่า โรคนี้รักษาไม่หาย ผู้ป่วยต้องทำใจให้ได้ ต้องทำใจให้ได้เท่านั้น อาการมีแต่จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นถ้าสมมติมันเกิดเหตุกับ คนใกล้ชิดของท่านท่านเห็นสภาพเขาจากที่เคยร้องเพลงร้องเล่นเต้นละครได้เต็มที่ อยู่ดีๆอาการทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มสูญเสียไป เริ่มพูดลำบากแม้แต่เดิน ก็จะเหมือนคนที่จะหกล้มอยู่ตลอดเวลา นะ สาเหตุการเกิดหลายท่านคงอยากรู้แล้ว อันดับหนึ่งคือพันธุกรรม พันธุกรรมมีหลากหลายรูปแบบ เป็นแบบ dominate dominant ก็คือเป็นยีนเด่นก็ได้หรือยีนด้อยก็ได้ อาการเป็นได้ตั้งแต่อายุสิบห้าหรือเข้าสู่วัยรุ่น หรือเริ่มมาเป็นตอนสูงวัยอายุห้าสิบก็เป็นได้นะครับนะ หรืออาจจะเกิดจากอย่างอื่นซึ่งมันจะพบน้อยแบคทีเรียแบคทีเรียเลือดออกในสมองอะไรเงี้ยพบได้แต่พบน้อย โรคเนี้ยอย่างที่บอกก็คือว่า ในประเทศญี่ปุ่น เอามาทำเป็นหนัง One Liter of Tears โดยเอามาจากหนังสือไดอารี่ของเด็กหญิงที่ชื่อว่า คิโตะอายะนะ น้องคิโตะอายะเนี่ยก็ป่วย ด้วยโรคนี้แหละนะสมองน้อยฝ่อ จากที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล อาการมันจะเริ่มแสดงให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าสมมติว่าท่านดูหนังเรื่องนี้นะจริงๆตอนนี้ท่านสามารถ search ดู One Liter of Tears เนี่ยใน YouTube ได้นะมีคนเอามาลงไว้ ท่านดูแล้วน้ำตาท่านเนี่ยจะไหลมากกว่า หนึ่งลิตร <laughs> หมอบอกได้เลย เพลงก็โคตรเศร้าเนื้อหาก็เศร้ามากนะครับนะเพราะมัน แสดงบรรยายถึงอาการของน้องตั้งแต่ตอนที่น้องยังแข็งแรงดีจนวาระสุดท้ายของน้องที่น้องไม่สามารถเขียนไดอารี่เล่าเรื่องราวต่างๆได้ สุดท้ายก็คือหมอเนี่ยมีเรื่องที่ติดค้างท่านเนี่ยสองเรื่องนะคือเรื่องที่หนึ่งคือเจาะเลือด หลายท่านดูอยากรู้ว่าหมอกินน้ำมันปลาเนี่ยแล้วผลเลือดจะเป็นอย่างไรอ่ะขอพูดให้ฟังก่อน คือช่วงเนี้ยมันมันเขาเรียกไง มันติดธุระมากเคสมันเยอะนะเคสมันเยอะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่มันติดธุระหมอได้คิวเจาะเลือดเนี่ยประมาณสักปลายเดือนกลางเดือนเนี่ย คลิปเนี่ยเดี๋ยวหมอจะทำให้ท่านดูเนี่ยประมาณสักปลายเดือนเมษาเนาะหรือต้นเดือนพฤษภาเนี่ยแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายก็มีคนบอกว่ารอเรื่องผีรอเรื่องผีได้เรื่องผีแล้วนะอาจจะเล่าเรื่องผีก่อนก็ได้นะเรื่องผีก็เรื่องสั้นๆก็คือ วิญญาณผีเด็ก จากเมืองนคร แค้นตามไล่ล่าหมอท่านหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าของคุณหมอท่านหนึ่งนะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ